อ่า คืออย่างนี้ครับ เราก็จะมีแบบทดสอบอยู่สองอย่าง เลือกมาสองช่างคือช่าง เชื่อมและก็ช่างไฟฟ้า สำหรับอุปกรณ์ผมเตรียมไว้ให้ ไฟฟ้าเนี่ยอ่ามันก็จะมีชุดกล่องสวิตช์เนาะครับเนาะกับเบรกเกอร์
ถ้าหากว่าเขาเว้นเสาร์อาทิตย์นี่มีเด็กน้อยเขาในในบ้านนี่เขามาขโมยทรัพย์สินของโรงเรียนนี่แล้วเขายึดพอ เขาเฮ็ดจั่งใด แจ้งครูคุณแม่ ท่านพอดีหรือเหลือหรือเกิน
มันเวลามันก็เหลืออยู่แต่ทำความสะอาด
เป็นเป็นคนมันบ่ไหว
จบ มันบ่ไหวไปผมนะครับจบจากโรงเรียนครับ จบป หก แค่ปีสองสี่ครับ
ค่ะ
ขึ้นปสองแปดขึ้นอยู่โรงเรียนอาคารหลังเก่าครับแต่ที่มันแบบที่อาคารมันตั้งรถหนา